That we're meant to be.
โหนี่ดึงใส่เลยครับ
ครับ
ให้ยีน่าไปกดดันตัวของเต่าเต่าด้วยตอนนี้เต่าเต่าอยู่คนเดียวนะครับเพราะว่าแน่นอนครับด้วยความที่พอเป็นแผน carry jungle บวกทีมี่เลนข้างบุฟเฟ่ทั้งหมดครับคือดูแลตัวเองทั้งนั้นครับแล้วคุคุมารอตรงนี้จะดึงครับดึงไม่ให้ดึงมอสนะ
ใช่ครับ นี่ไงเอาตีมี่ไปก่อนเอาตีมี่ไปก่อนตีมี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีสิทธิ์ได้แต่ว่าใช้ครับ skill มาสวยครับเลเกนเซิร์ตครับยิงใส่ต่อครับแล้วเฟนต้าโดนเปิดก่อนได้
แต่น่าจะได้ด้วยนะเนี่ย ฟิกเกอร์
first blood มาแล้วครับเกนเซิร์ตโอ้โหได้มาครับ 1-1 แลกกันไป
แต่ครับ
เอาครับมีเอเลนดอร์เดินตามไล่ล่ามาครับมี
นิวครับ เสียด้วยครับ
double buff ด้วยและยิงดึงไม่โดนได้ double kill ไปครับเนลได้เปรียบกว่า แต่ข้างบนครับ
นี่ฮะ
นี่ไม่คุย
คือ วิธีการเล่นกับร็อกซี่ครับในการเป็นโอเมนอย่างที่บอกคือถ้าวัดกันตรงๆมันไม่สู้ไม่ได้แหละแต่ว่า ก็เอาแค่เสมอครับเนี่ยฮะ
เฮ้ย
เคลียร์คลิปก่อนเพื่อนมาครับเพื่อนมาครับ
เฮ้ยมาแล้วเพื่อนมาแล้วตอนนี้ทางเลือกของน้องตีคือจะจับใครดีจะจับใครเข้าป้อมโอ้โหและโดนผลักมาเรียบร้อยนะครับกด
จับไปแล้วครับ จับไปแล้วครับ
Mark of Frost มีมอสเข้ามาครับและ stun ใส่ไม่กดชุบด้วยเพราะเหมือนจะยังไม่มี Better of Purification
ทำไมเขาดูดึงยาวๆจังเลยมันเราเล่นเองไม่ยาวขนาดนี้แต่มอสครับ
นี่ไงไม่ยาวแต่มอสโดนเปิดก่อนตัวเองมีบริงอโบและวางเจนซิตบาริเออร์ครับและผลักสวยครับยีน่าเก็บตัวของมอสไปได้ครับแฟนต้า
ดูดรอ โอ้ โห โวเดเวอร์รอเลยครับเมื่อกี้สำหรับทางคุคุด้านล่างมาเนียน
จริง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 เอาแล้วเสียหนึ่งคนได้หนึ่งพื้นที่โอ้ยคุ้มนะ
ใช่ครับ
และเสียแค่โรมมิ่งด้วยนี่ไงนี่คือข้อน่าเก็บของดีแลกครับ
เคลียร์ครับเคลียร์
นะเคลียร์เร็วมากแล้วแฟนต้าครับถ้าตายอีกแล้วกดหยุดเกมผมว่าคุยกับมาการหน่อยนะฮะแต่ว่าเขาไม่หยุดครับไปต่อครับน้องตีครับเดินเรียกว่าโดนอยู่ในป้อม
แล้วแฟนต้า ปัง
แล้วพยายามจะยื้อครับแล้วโดนเนลครับเก็บไปโอ้แล้วป้อมตรงกลางเกือบจะแตกเหลือแค่พันเดียวเท่านั้นครับเลือดครับ tower ของแมททีม
นะก็น่าจะประกันได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ ตัวหลบปล่อยไปครับ
โอ้โหโดนโฮลี่เอเบอร์ครับและเข้ามาด้านหลังด้วยมีหมากดหมาออฟฟอสเอาตัวรอดไปก่อนเต๋าเต๋า
โอ้ยพยายามบีบกดดันอยู่นะ บีบข้างหลัง อุ้ย สวยครับพิวริฟาย
ต้องกดทุกอย่างครับกดเอาตัวรอดมาครับแต่มีมาก็ยังรอดครับเสียสิ่งก่อสร้างไปเท่านั้น
0 3 2
ว่าแต่ข้างหลังครับมีคนเข้ามามีมาครับกดเรซิเคิลมาแล้วเต๋าเต๋าโดนประกบติดครับและโถมต่อโดยแมททีมครับแล้วต้องไป้สุดครับแล้วเอาทำได้ดีกว่าโอ้แล้วขึ้นป้อมด้านบนต่อครับแต่ว่าเคลียร์
โอ
creep ครับโดยน้องตีและมีมาครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งมอสมาจากด้านหลังกดครับ flicker มาและ
นิว
stun ใส่และเกตเซิร์ตมาจากไหนไม่รู้ยิงยับครับยิงยับในสินบัตในทางแคบๆครับเก็บไปหนักเหมือนกันโอ้สกอร์อัปเดตมาเป็น6-7
อย่างรวดเร็วครับเมื่อกี้ถ้าไม่รีบมานี่บอกเลยว่าป้อมบนอีกป้อมหนึ่งน่าจะไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเสกคิมหรือว่าคิดรถถังด้วยนะครับ
ถ้าฟาร์มเท่าๆกันนี่ยังไงทีมที่มีตีมี่ก็ได้เปรียบครับ
ครับผม
นี่ไปโดนเนื้อบังคับไฟซะมากกว่าและดึงใส่มอสมีครับบิงกับโบโดนโฮลี่แอมเบอร์มาแล้ววางเจนซิสบาริเออร์ขวางไว้ 0322 เข้ามาครับเอาชีวิตแรกไปก่อนแล้วงัดเขาสวยงามมากแต่เจอเจนซิสบาร์สวนเข้าไปนะโอ้สกอร์
อุ้ย 0322 แฟนต้า
7-7 เนลพยายามจะตามตะยิงแต่ไม่สำเร็จครับเกสเซิร์ตครับยังยืนค้ำหน้าและข้างหลังครับมียูซอนเข้ามาจับครับหวังจะเก็บ1คนแต่โดน
อุ้ย
damage ฟรีๆครับจับเขาไปค่อนข้างซะเยอะแล้วเป็นเกสเซิร์ตที่เก็บไปโอ้และตอนนี้เกสเซิร์ตโดนดิงอยู่กลางวงครับและต้องยิงสู้ครับยังไม่มีทางเลือกและตัวเองลงไปนอนกดเอเลสเข้ากลับมาเหมือนกันครับเกสเซิร์ต
โอ้
triple kill โดยเนล
นิวฟรีมากครับในจังหวะเมื่อกี้ครับถึง
นี่นั่งลุ้นคือเพราะว่าแบบฝั่งของแมททีมก็ต้องรีบแบบหาแบบจังหวะบวกตลอดครับ เอาเขาเข้ามาเปิดใส่ครับยูซอนครับโดนก่อนครับและกดครับเรียกว่าเดดเอมเบรสยื้อไปตรงนั้นและเกสเซิร์ตยิงแรงมากเก็บไปก่อนและ0322ไหลเข้ามาครับเก็บตัวของน้องตีเข้าไปเกสเซิร์ตก็ลงไปนอนด้วยเหมือนกันครับโอ้โหและ
อุ้ยน้องตี กับเกตด้วยครับ
damage ของเขามันแรงจัดจริงๆครับ0322รวมไปถึงเนล
พอโดนบีบเข้ามาสู่3-2นี่ทำ damage ได้เยอะมากจริงๆครับ กลายว่ายูซอนเป็นเหมือนตัวล่อไปแล้วครับแล้วครูครับวิ่งไล่มา
ปึ๊บ
บีบพื้นที่อีกแล้วครับเพื่อจะเอาป้อมตรงกลางครับ โอ
ปึ๊ก
้
โอ้ถ้าดึงได้เกสเซิร์ตโอกาสตายแทบจะ 100% เลยนะครับ
น่าจะเป้าหลักตอนนี้นี่ขอแผงหน้าอย่างน้องตีนี่เลยครับ
นี่ไงครับเป็นใครก็เปิดครับเอาหมดตีหมดยิงหมดครับและตอนนี้ spam skill ทั้งหมดใส่น้องตีน้องตียื้อได้นานก็จริงแต่มันก็นานไม่มากพอแถมมีบิลดิ้งอโบเข้ามาชุบชีวิตใส่น้องตีและโดนซ้ำย้ำไปอีกครั้งหนึ่งครับกดเอเลนเซเคิลกลับมาน้องตีบอกว่าฉันต้องรับอีกนานแค่ไหนโอ้โหนะครับแล้วเกินใจจะอดทนกดโฮเลียนเบอร์ไปหายครึ่งหลอดครับและเปิดใส่น้องตีโดนอีกแล้วครับและมอสบอกไม่ไหวแล้วครับและยิง70บาทสวยครับรอบนี้ไล่ใส่ต่อทันทีครับเพราะเบคอนไทม์โอ้แต่ยังเก็บไม่ลงครับได้แค่0322เท่านั้นฮะและ0322ครับรอเกิดไปยาวๆครับดึงใส่น้องตีครับดีว่ายังเป็นน้องตีและลากแฟนต้ามากินที่บ้านครับโอ้และเป็นเกสเซอร์ที่เก็บคิวไปนะครับและยูซอนครับไหลเข้ามาแบบนั้นครับดูไม่ดีครับแมททีม
น้องตีอีกแล้ว อุ้ย โอ้ เต่าเต่าเอาตัวรอดได้ครับพิวริฟายของเขาอะ
นี่คือน้องตีนี่ต้องรีบเคลียร์รีบไปค้ำให้เพื่อนนะ ต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ครับ
ปากไปโดนตัวของเนลสำคัญด้วยครับเข้าไป stun ต่อทันทีเนลตายไปครับมีก่อเกิดครับอยู่กลางวงแต่ว่า0322พยายามจะเข้ามาล้วงหลังครับและพยายามจะกระโดดเข้าไปกลางวงจีสิบาทครับดูพลาดไปก็จริงแต่น้องตียังเก็บ0322ได้อยู่
โอ้ ไปเล่นต่อด้านล่างหรือเปล่าครับ
ไปครับมอสครับเดินนำหน้าครับและเจอคูคูตรงนั้นและเขาดูดครับแต่ว่าโดนสะกิดฮะโอ้โหหายไปไวมากครับและใช้เดดเอ็มเบสใส่น้องตีครั้งหนึ่งกันในขณะที่เต่าเต่าไปกดคุไดบิสด้านหลังครับและทำให้แฟนต้าต้องกดตัวแข็งไปแต่ว่าเต่าเต่าโดนยื้อเข้าไปครับเรียบร้อยเป็นแฟนต้าเก็บคิวได้โอ้เหมือนจะเข้าไม่ดีในรอบนี้และเนลครับมายิงใส่มอสเกสเซิร์ตอยู่ด้านหน้าแล้ว
อ้าวโดนแคนเซิล
warp กลับบ้านได้อยู่ครับน้องตี และคุคุดึงไม่โดนมอสครับ stun ซ้ำอีกครั้งมีมาร์คพยายามจะลง skill แต่นั่นคือ2ต่อ5และคนนี้ครับที่โดนอยู่คือมีมาร์คและถอยกลับมาอาเคนบอดี้ก็กันไม่ไหวมีกรอบเกิดครับบริกโบมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าสวนกลับได้ดีอยู่กันเสิร์ตยิงฟรีจากด้านหลังและเจสิตบัสของมีมาร์คสวยงามมาก
โอ้
shutdown เนลลงไปมอสวิ่งตามหาแฟนต้าบอกเลยว่ากระหายน้ำแต่ว่าแฟนต้าสแปมใส่เต่าเต่าสวนคืนกลับมาเต่าเต่าลงไปนอน
แต่เพิ่งเกิดมาด้วยครับไม่ได้ไซเคิลเมื่อกี้ครับ โอ้ไม่แน่ใจว่าหมดแล้วหรือยังนะแต่เพิ่งเกิดมาแน่นอนครับอย่างน้อยก็ต้องติด delay ครับติด cooldown อยู่แน่นอนครับแล้วมอสแทงไม่ไหวครับ
เอาครับ 0322ครับ spam skill ใส่ครับตัวของมอสและเก็บ kill ไปครับและเข้า red zone ครับมังกรกลับมา reset เลือดอีกครั้งโอ้แล้วเก็บไม่ได้ครับและกูคูในตำแหน่งของเขาที่จะดึงมาไม่โดนมีหมาครับโชคดีไป
โอ้ยังไม่จบครับ ไม่มีแทงอะ
แบบนี้นี่ถ้าโดนดึงออกไปฆ่านอกป้อมสักคน
โอ้แต่หน้าบ้าน ต้องระวังคูๆเนี่ยนะครับ
เอาแล้วดึงไปแล้วดึงไปแล้วฮะ ตอนนี้เพื่อนแจ้งครับแต่ว่าโอ้ยแฟนต้า spam skill มาแรงมากครับมีหมาครับวางเจนซิ
ใช่ครับ
barrier ด้านบนก่อนเลยครับและดึงไม่โดนเอาดึงแล้วดึงแล้วครับดึงแล้วเอาแล้วมอสจะยิงเจนซิบลัสไปก่อน
น่าจะเวลาจะหมดแหละเราต้องยิงทิ้งไว้ก่อนนะเพราะเมื่อกี้กลางโล่ไม่ให้เดว m สเตอร์เข้าเลยครับ
นี่ครับพอไม่เข้าครับแล้วโดนดึงไปเอาแล้วมีมาร์คครับโอ้ดูไม่สวยมีบริกโบอยู่กลางวงครับและการ
มีมาร์ค
spam skill ตรงนี้จะเป็นยังไงครับเกสเซิร์ตยังยิงฟรีอยู่ด้านหลังครับเกสเซิร์ตยังฟรีอยู่ครับรวมไปถึงครับตัวของเต่าที่เข้าไปก่อนหน้านั้นและกลับมาได้ยิงกันอีกครั้งครับและยูซอนครับโดนแยกขวาเข้าไปครับแฟนต้าโดนแยกซ้ายยูซอนครับยื้อไม่ไหวครับโดนส้แปมครับด้วยการยิงลงไปนอนครับโดยเต่าเต่าโอ้
โอ้เก็ตฟรีครับ โอ ฟรีจัดๆครับฟรีทั้งไฟครับบอกเลยว่ายิงฟรีสปอร์ตสำหรับเกสเซอร์ครับแล้วไล่นะครับได้ทีฮะแบบนี้ไปเลยครับสปอร์ตเพอร์คอน
ใช่ครับ อ้าว เหมือนสุภาษิตที่เราบอกว่าได้ทีขี่แพะไล่
ใช่ฮะ
นี่ไงแพะแบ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 ะ ไปครับตรงกลางครับตอนนี้โอกาสจบเกมครับน่าจะมาครับฝั่งของพอปเบคอนไทม์ครับเพราะว่าแฟนต้ากับ0322อยู่เหงาเหงาอยู่2คนครับ
สตันรัวๆดึงมาด้วย
และไม่มีท่าทีว่าจะมีใครกด Endless Cycle แล้ว0322โดนครับเลือดน้อยโลกลับบ้านไป regen และตีใส่สิ่งก่อสร้างโอ้แล้วมีเวลาคีบรถปกป้องรถคันนั้นไว้ปกป้องรถคันนั้นไว้และเข้าไป0322บอกว่าฉันจะพยายามกันและกันได้สำเร็จและโดนเคลียร์ออกมาหมดและดู
คีบรถ โดนเคลียร์
damage ของ 0322 แต่ว่าตอนนี้ยังย้ำกันอีกครั้งอยากให้เธอฟังฉันและ0322เกิดขึ้นมาด้วยกรอบเกิดและยังกันบ้านได้อยู่ครับแมททีม
โคตรแรง 0322ครับ damage นั่นคืออะไรครับรุนแรงจัดๆครับ
โอ้ คนเดียวส่งผลทั้งแก๊งและดูของเขาไม่แปลกใจทำไม
โอ้ โห
damage เขาล้นเหลือ
ขึ้นมาเป็นเนื้อของ Shield of the Lost นะครับ ปิดเกมไม่ได้ครับยังปิดเกมไม่ได้ครับแล้วตอนนี้น้องตีครับ
เอาแล้วน้องตีครับ1ต่อ3ครับรับ damage มากเหลือเกินครับและเลือดลดหายเร็วมากลงไปนอน53วินาทีโอ้เอเลดไม่น่าจะมีแล้วมั้ง
หมดแล้วครับ
เอาครับหมดมาแบบนี้สู้กันหมดหน้าตัก all in กันที่เลนกลางครับโดนยิงไป 9,999 โกล
โอ้เป็นอีกครั้งที่พอสเซคอนได้ป้อมตรงกลางป้อมในก่อนด้วยครับ
เอาแล้วไม่มีตัว frontline ด้านหน้าไม่มีต้องวางเจสิ barrier และมีมาร์คโดนดึง
โดนดึง
flicker หลอดถอยมาด้านหลังมีมอสครับเข้าไปกดครับตัวรับชุบชีวิตครับและกันได้อยู่ครับ
กันได้ดีครับ
creep หมดต้องถอยกลับครับแมททีม
น่าจะได้แค่ objective ไปหรือเปล่าครับสำหรับแมททีมตรงนี้ครับสำหรับ มังกรใหญ่ครับเรดเอพิโซดากอนครับแล้วก็อาจจะเป็นโดน Dark Slayer ครับเพราะน้องตีอีกประมาณ 20 วินาทีครับ
เอาครับไปปากสายอยู่ซอนครับและลง skill ทุกอย่างใครจะตายก่อนและกันเตอร์โดนดึงมาแบบนั้นไม่สวยและไม่มีใครจะตามเข้าไปชุบครับตัวเองลงไปนอนของจริงโอ้โหและยาวๆครับเนวครับตอนนี้ก็ลงไปนอนเช่นกันครับแต่มีมาร์คครับป๊อปกับเต๋าเต๋าและเต๋าเต๋ากับแฟนต้าและมีมาร์คครับตัวของแฟนต้าดวลหนึ่งครับเมดเมดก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 ับเมดแล้วเป็นมีมาร์คครับมีเลือดที่ครับเป็นครับอาเคนบอดี้ครับ
หมอโดนจับ กิเซอร์โดนดึง เต่าเต่า โอ้ อาเคนบอดี้แต
passive แต่ว่าตัว0322มาเก็บงานอีกแล้ว
่ โอ้
โอ้0322ครับคุณจะมาอยู่ทุกที่ไม่ได้
ยังปิดเกมกันไม่ได้ก็จริงครับแต่ว่าโอ้มันนู่นมันนี่เต็มไปหมดฮะ
โอ้นะครับตอนนี้ก็มานั่งลุ้นครับว่าพอปเซคันไทม์จะสามารถ ขึ้นบ้านในทางที่เหลือของแมททีมได้หรือเปล่าฮะ ขึ้นมาด้านบนครับน้องตีครับคุคุ เล็งอยู่ครับเล็งอยู่ฮะเล็งอยู่ครับเล็งไปอ้าวดึงไม่โดนครับน้องตีวิ่งใส่ทันทีครับแล้วพยายามจะวาง skill ครับเพื่อที่จะเคลียร์ creep ออกไปวาง Genesis Barrier สวยครับ0322ครับกระแทกครับผ่านครับกำแพงมาและดึงใส่มีม้ากด
อุ้ยมีมะ
flicker หนีออกมาแต่แนวครับโอ้ตามออกมายิงแล้วมีม้ากดมาออฟฟอสและดูดมาโดยคุคุเก็บไปได้1ชีวิตครับแต่ด้านล่างยูซอนโอ้เนียนแล้วครับยูซอนพยายามจะเข้าไปเหลาป้อมฟรีครับและมีตีมี่ออกมากันอ้าวครับตอนนี้
ไปเลยครับ
stun ได้อยู่ครับป้อมยังคงกันได้ฮะ
โอ
เกือบไปแล้วแล้วน้องตีโดนจับมาเดดแอนเบสใส่เข้าไปครับและ
้
stun ครับตามใส่ยูซอนครับน้องตียืนอยู่นานมากและมีมาร์คยังไม่ได้เกิดครับน้องตีเข้าไปอยู่กลางวงและดับ damage อยู่คนเดียวครับกดบริงอโบโดยมอสครับชุบน้องเป็ดตีขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นกำแพงอีกครั้งครับและด้านหลังยูซอนตายลงไปมีก่อเกิดกลับมาครับเต๋าเต๋ากับเกสเซิร์ตครับเกสเซิร์ตโดนดึงและอยู่ในวงครับและกลายเป็นแมททีมครับที่เข้ามาเต๋าเต๋าคุณนายบิดเข้าไปกลางวงตัวเองลงไปนอนมีก่อเกิดอีกครั้งหนึ่งและลงไปอีกครั้งโอ้และกลายเป็นแมททีมครับที่ยิงอยู่กัน4คนหน้าบ้านของพอเบคอนไทม์และเข้ามาที่ด้านล่างต่อฮะ
ปัง เอาเลยครับตรงนี้ฮะจะกันได้หรือเปล่าจะทำอย่างไรดีครับสำหรับพอสเซคอนไทม์ครับ
โอ้และตัวสำคัญครับอย่างเต๋าเต๋าไม่ได้อยู่ด้วยครับเกสเซิร์ตกดครับ ulti ไปไม่โดนใครครับและเขา4คนอยู่หน้าบ้านโอ้และ creep กลางกำลังจะดันเข้า และตอนนี้มาทีมยังไม่ได้กลับบ้านและไปที่ Dark Slayer ต่อฮะ เอะจะไปตีบ้าน
ใช่ครับ Dark Slayer ครับตรงนี้แต่ตอนนั้นจะมาช้าด้วยครับเพราะว่า
อ้าวคูคูดึงได้น้องตีน้องตีบอกเลยว่าจังหวะนี้ฉันยอมรับไว้เองและคูคูครับโดน
อยู่ไกลครับ ล็อกชิล
stun เข้าไปครับ Dark Slayer โดนเก็บโดยน้องตีที่เผาไปตรงนั้นและมีมาร์คโดนดึงครับกด
โอ้ย ได้ครับ
flicker มาด้านขวาล่างครับและมาร์คออฟวอตมีเกราะขึ้นมาเยอะมากและเอาตัวรอดไปได้นี่เป็นจังหวะสวนกลับของพอเบคอนไทม์อยู่ซอนโดนเลงครับน้องตีเอาไฟเผาครับแล้วลนหน้าเข้าไปส่วนเต๋าเต๋านี่ไปค้ำอยู่2ด้านขวาและเจนสิบาจากมีมาร์คเก็บยูซอน
อยู่ซอน
และเต๋าเต๋าครับยืนเป็นแท้งและ0322เสียเวลากับเต๋าเต๋ามากเกินไปและตัวเองลงไปนอนอ้าวไม่มีเกิดด้วยครับและกลายเป็นฟันต้าครับโดนน้องตีเกี่ยวไว้ได้ครับและพยายามจะดูดโดยคุคุยื้อเวลาแต่เกสเซิร์ครับมีจังหวะตั้งหลักและปักหลักยิงและเต๋าเต๋าดัน creep เลนกลางเข้ามาแล้วฮะ
อ้าว คลิปกลางคลิปกลางคลิปกลาง
creep กลางเดินมาครับหลังคามุงกระเบื้องนั่นคือแมงมุมไม่เกี่ยวกันมาดูในเกมกันต่อครับแมททีมครับตัวเคลียร์ creep ครับมีเพียงแค่แฟนต้าคนเดียวเนวครับถอยกลับไปครับแล้วยิงครับโดยเกสเซิร์ต ulti ของราวิวไม่โดนใครครับแล้วคุกคุกครับดูดไปเคลียร์ creep แต่ว่าเกสเซิร์ตยัดปากกระบอกปืนเข้าปากและยิงเก็บคุคุในชีวิตที่2ลงไปได้แต่ creep ดันเคลียร์ออกหมดและเนวโดนครับตัวของน้องตีครับและเกสเซิร์ต รุมเข้าไปนะครับแต่วันต้าครับยังอยู่หน้าบ้านครับคนเดียว8 วินาทียูซอนกำลังจะกลับมาเกิดครับและเดรกเวเตอร์ดันมาข้างบนครับและ
คลิปบนคลิปบน
creep กลางดันเข้ามาและแฟนต้าโดนอัดด้วยสตาร์บอลและแอสโซโลเก็บไปโดยนะครับตัวของเกสเซิร์ตและเป็นครับขอเบคอนไทม์ตีเสมอแมททีมได้สำเร็จ
โอ้โหในตอน้แรกที่กลับมา
โอ
กลับจากการ pause มานี่เหมือนจะเป็นแมททีมด้วยนะครับ
ครับ
เกมแรกในทัวร์นาเมนต์นี้นะ เพราะว่ามีมาก่อนหน้านี้ผมจำไม่ได้ว่า2หรือ3แมตช์
ว้าว
แพ้รวดนะครับในการเล่นราวิว
โอ้
jungle นะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.